สวัสดีครับ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับนักสู้บ้านนอกคนนี้ กว่าที่จะมาเดินทางมาถึงวันนี้ครับ ผมบอกเลยว่าครับชีวิตผมทั้งน้ำตา เหนื่อยยากลำบากแสนเข็ญแต่ไม่เคยท้อจากเด็กวัดครับ ไปสู้มีความฝันจะเป็นตำรวจเหมือนพ่อ หากเป็นตำรวจได้จะค้าขายเหมือนแม่ ก็สู้ดิ้นรนมา ทำทุกอย่างเพื่อที่อยากให้ ผู้ที่อยู่เคียงข้างได้มีความสุขครับ วันนี้ต้องขอบคุณวันธรรมดาครับ วันนี้เปิดวันที่ 5 นะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเรื่อยๆนะฮะนี่วันธรรมดาต้องขอบคุณนะครับ วันหยุดนี้ก็ ข้าวแกงริมทางครับ ราคาหลักสิบนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดงข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ข้าวราดแกงก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟอุ้ยลูกสวัสดีครับ แม่ขอบคุณหลายนะครับเด้อ อุ้ย เชิญครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับเด้อสวัสดีครับยินมาจากจังหวัดไหน
บนนี่แหละครับ
อ๋ออุบลอำเภอเมืองเนาะเอาครับมา วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์สมหมวยศรี ตั้งแต่ทำงานมาเขาเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์นะครับ
ถ่ายรูปกัน
ครับ
นำไปอยู่กูหมองไปอยู่ไสก็นำไปกูหมองใช่ไหม
ครับ เชิญครับยินดีต้อนรับนะครับ ครับมีโอกาสมาอุบลราชธานีครับ ตรงนี้คือทางหลวงหมายเลข 217 เส้นทางยุทธศาสตร์การค้าอินโดจีนนะครับ ทางโซนด้านนี้จะไปข้าวร้านข้าวราดแกงข้าวขาหมูข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟขนมหวานกะทิน้ำเชื่อมของทานเล่นสำหรับเด็กๆเลี้ยวขวา ส่วนอาคารนี้ก็จะเป็นกาแฟเบเกอรี่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอาหารอีสานครับข้าวเหนียวลาบขมต้มแซ่บส้มตำไก่ย่างปลาเผา ขนมจีนผัดหมี่อุบลผลไม้ลูกชิ้นทอด ส่วนอาคารด้านกลางนี่ก็จะเป็น บาร์ restant ซึ่งเป็นอาหารสเต็ก breakfast อาหารสเต็ก อาหารยุโรปอิตาเลียน อาหารไทยจีนนะครับปลากระพงนึ่งมะนาวข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้ง นะฮะบรรยากาศสวยๆอุบลราชธานีนักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเรื่อยๆครับนี่เป็นวันธรรมดา เพราะเส้นทางผ่านเขาก็แวะทานข้าวแกงนะฮะเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์สมหมวยศรี กล้องมา
นี่
มานี่ก่อนมานี่ก่อน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นข้าวโพดอบเนย บิงซูไอศครีมกะทิสดเยลลี่ของเด็กๆนะฮะ สำหรับโซนนี้แบ่งเป็นโซนๆนะครับ ราคาเริ่มต้นหลักสิบนะครับ มาดูเดี๋ยวหลายๆคนจะรู้ว่าราคาของผมเป็นยังไงมาดูครับเป็นราคาเท่ากับ ข้างทางนะฮะแต่โครงการผมลงทุนหลายสิบล้าน แต่ราคาผมข้างทางมาดู นะฮะ นะครับเปิดราคาข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงธรรมดา60พิเศษ70นะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำต่างๆนะครับ60 70นะครับ แล้วก็ข้าวราดแกงนะครับเริ่มต้นที่50 บาทนะครับ มีบอกราคาเมนูชัดเจนเลือกเดินทานได้เลย เป็นร้านข้าวแกงริมทางแต่โครงการวิวหลักล้าน เป็นร้านอาหารข้าวแกงริมทางที่นี่ไม่ใช่คาเฟ่เป็นที่อาหารศูนย์อาหารข้างทางมีกาแฟมีเกอรี่มีร้านอาหารมีบาร์ and restaurant มีเครื่องดื่มเย็นๆให้ท่านได้นั่งเลือกทานราคาเริ่มต้นหลักสิบครับ ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็น กาแฟเบเกอรี่นะครับ ห้องแอร์เย็นๆ มีเมนูหลากหลายมีขนมเค้กด้วย นะครับ เลือกนั่งแอร์เย็นๆทานได้แล้วมีขนมเค้กมากมาย ขนมเค้กมากมาย ให้เลือกทาน นะฮะ ไปดูหน้าที่ของสมหมวยศรี ว่าเขาทำหน้าที่อะไรในโครงการนี้ กล้องตามมาเลยครับ นี่ ตำแหน่งที่ผมให้เขาทำงานคือพนักงานขายโซนของฝากโอ้โห น้องสาวกู จากขี้ยาระดับตำนานจากนักเสพระดับเบอร์ใหญ่ สูบจนเป็นบ้าแม่ก็เอาบอยู่พี่น้องก็เอาบอยู่ ลุดลั่วมั่วซั่วมากมายแต่วันนี้ผมให้ชีวิตใหม่เธอ จากผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หลงผิด ติดยาสูบมาตั้งแต่อายุ14จนแขวมีได้นี่ครับใจแขวพร้อมไว้มันถอดดอกอยากอายมันอีโตนศาสตร์ วันนี้เธอได้โอกาสจากจอนนี่นะครับสาวจากจังหวัดอุดรธานีสมหมวยศรีขอตั้งแต่ได้รับโอกาสจากอ้ายมาเป็นพนักงานต้อนรับมาเป็นพนักงานขายโซน สินค้าของฝากนะแพนบรรยากาศ หมวย
จ้า
ตั้งแต่ได้รับโอกาสจากอ้ายมาเฮ็ดงานเมื่อยบ่
กับเมื่อยอยู่จ้าแต่ก็มีความสุขจ้าจ้าได้แต่งตัวสวยได้ใส่สูทสวยที่อ้ายตัดให้จ้า
นี่ก็อ้ายตัดให้อ้ายซื้อให้ กะ
แล้วก็ได้ทักทาย FC ผู้นั้นผู้นี้มาจ้าก็ได้เห็นคนหลายๆรูปแบบจ้าได้เห็นแต่ผู้ดีๆมีเงินใส่มีทองใส่ ก็เปลี่ยนจากอาจจะตะกี้อาจจะเคยเห็นแต่อยู่ในป่าอ้อยอยู่นำเถียงนาเดี๋ยวนี้ก็เห็นอยู่ไฮโซแหน่จักหน่อยใส่เกิบส้นสูงตะกี้ใส่แต่เกิบคีบจั่งซี้นะ
ก็รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปแน่
เปลี่ยนไปหลายจ้า
เปลี่ยนไปหลายเนาะ
จ้า
จากได้รับโอกาสเนาะคิดว่าชีวิตนี้สิหาแบบนี้ได้บ่
จ้า บ่ได้จ้ะคันบ่มีไอ้จอนนี่หนูก็บ่ได้มาอยู่ในจุดๆนี้จ้ะป่านนี้ก็คือสิเป็นบ้าตำถลำไปแล้วจ้ะก็ต้องขอบคุณอ้ายหลายๆจ้ะที่ให้โอกาสหนูที่มีชีวิตยื่นชีวิตใหม่ให้หนูดึงหนูขึ้นจากน้ำขี้ควาย
แม่นบ่ อืม
บัดนี้ดึงหนูขึ้นมาจนฮอดฝั่งฝาหนูสิเอาโอกาสนี้ตอบแทนอ้ายให้หนูสิเป็นคนดีให้อ้ายให้ได้จ้ะ
โอ้สุดยอดมากๆให้มึงเป็นให้ได้เด้อน้องเด้อให้รักษาคำเว้ามีหลายๆกำลังใจในประเทศนี้เขาให้กำลังใจหนู
จ้า
อ้ายผู้หนึ่งกับให้กำลังใจให้หนูโดยตลอด
จ้า
นะอ้ายก็อยากเห็นคนคนหนึ่ง เป็นคนดีของแผ่นดินเป็นคนดีของสังคม
จ้า จ้า
สิ่งที่กูเฮ็ดนี่ถามว่ามันเปิดประโยชน์จังต่อกูบ่ที่กูเลี้ยงมึงมาเป็นปีหรือ3เดือน2เดือนกว่าที่มึงมา
จ้า
ที่กูซื้อข้าวเงินกูให้มึงเองให้มึงกินเงินกูเองซื้อข้าวให้มึงกินจ่ายค่าไฟค่าพัดลมค่าน้ำมึงกินหม่องอยู่หม่องนอนกูแต่งผ้าขาวให้กับกูเองแต่กูอยากให้มึง
จ้า จ้า จ้า
เลิกจากสิ่งบ่ดี
จ้า
ลูกมึงกำลังเติบโตเขาก็จะได้เห็นแม่เขาสวยงามว่ามีงานเฮ็ดเห็นบ่มึงฮู้บ่กูโอนเงินให้ลูกมึงใช้เด้
จ้า จ้า จ้า
กูโอนเงินให้ลูกมึงใช้แต่กูบ่โอนเงินให้มึงกูบ่เอาเงินให้มึงใช้แต่มึงอยากได้หยังมึงบอกอ้าย
จ้า จ้า
กูสิไปหาคนไปซื้อให้มึง กูสิไปให้มึงไปสัมผัสจนกว่ามึงผ่านกระบวนการที่กูคิดว่าแล้วจิตใจมึงหนักแน่นแล้ว
จ้า จ้า
มึงสิบ่กลับไปยุ่งกับเรื่องพวกนั้นแล้วกูสิซอยมึง
จ้า
กูสิให้โอกาสมึงอีกมิติหนึ่ง นะ
จ้า
ที่ผ่านมาเป็นไงโครงการว่าจะมีคนหลายบ่
คนหลายจ้ามื้อแรกทั้งหลายจ้าคันผ่านไปผ่านมาอยู่ถนนเส้นใหญ่ทางไปปากเซเด้เนาะอ้าย
แม่ถ้าไปช่องเมก
ทางไปซองเมกเนาะจ้าก็เซิญแวะจอนนี่ได้จ้าก็มาพบกับพนักงานต้อนรับอยู่แผนกของฝากจ้าก็มีไก่ย่างปลาเผาไส้กรอกอีสานส้มตำมีเบิดทุกอย่างแม้แต่หน่อไม้ส้มขึ้นไปพุ่นล่ะค่ะ
มีเอาลองแนะนำของฝากสำหรับวันนี้ลูกค้าที่ดูอยู่ที่พัทลุงเชียงใหม่สงขลากรุงเทพหรือทั่วประเทศที่ยังไม่ได้เดินทางมาอยากกินของฝากร้านจอนนี่แนะนำหน่อยว่า
ค่ะ จอนนี่ แวะจอนนี่ค่ะ
สั่งทางไหน
สั่งทางเพจจ้าบ่ซั่นกะเพจนี้เลยค่ะตะลึงปู
เพจนี้เลยเพจนี้เลยเพจที่ท่านดูอยู่
ค่ะสั่งทางเพจแล้วก็ ทักแชทมาเลยจ้าส่งแชทมาเลยจ้าจะมีแอดมิน
เดี๋ยวจะมีแอดมิน จัดส่งถึงหน้าบ้านท่าน
มี
มาแนะนำสินค้า เอามียังไง
ลูกค้าคะมีไส้กรอก
กล้อง
มีไส้กรอกอีสานมีแหนมตุ้มค่ะก็แพ็คละ100นะคะ
ยกดูไส้กรอกอีสานจอนนี่
ไส้กรอกอีสานของพี่จอนนี่ค่ะ
แหนมส้มแหนมต้มจิ๋ว
แหนมตุ้ม แหนมตุ้ม
แพ็คละ100 บาท
ที่ขาดไม่ได้เลยคือขายดีที่สุดค่ะลูกค้าคือปลาส้มตัวค่ะแพ็คละ100ค่ะบ่สมปานใดค่ะแซ่บค่ะไป
นี่ปลาล่าปลาแดกอีตูปลาอีตูก็คือปลากาภาษาภาคกลางคือปลากานะครับปลาล่าปลาแห้งเนี่ยเอาไปหมกเอาไปปิ้งจังสีเลยถึงแม้วันนี้ท่านอาจจะอยู่ที่ต่างจังหวัด
ปลา อีตูจ้ะ
อยากทานสั่งเข้ามาในแชทได้เลยครับเดี๋ยวมีทีมงานผมตอบรับข้อความและจัดส่งให้ท่านนะครับหมวยมีอย่างอีก
ก็มีแบบแก้มๆเนาะจ้ะเนาะค่ะมวยกับสีแบบแก้มๆแล้วจะแนะนำเป็นตัวนี้จ้าแหนมซี่โครงหมูค่ะได้หลายแซ่บพร้อมค่ะเนี่ยค่ะตัวนี้
ปลาสมแผ่นก็มี
ปลาสมแผ่นก็มีไส้กรอก
แจวบองกระปุกไงจอนนี่ก็มีนะแจวบองกระปุกไง ค่ะแต่ละครับกาสินค้าหลากหลาย
หลักๆก็เริ่มต้นว่าใหม่พุ่นละจ้าพร้อมกินเลยจ้า40 บาทพร้อมกินพร้อมทานมีมาตรฐานคือไข่มดแดงบ่ต้องแง่ยากจ้า
ไข่มดแดงก็มีเด้ไข่มดแดงก็มีครับนี่ไข่มดแดงสดๆไทยบ้านพี่น้องบรรสังแก้วเอามาฝากขายแน่แพ็คละ100 บาทจัดส่งทั่วโลกนะครับ
ข้าอ่อนก็มีค่ะข้าอ่อน
นี่ตั๊กแตนนี่ตั๊กแตนแช่แข็งเอาไปทอดแก้มเราแน่น้องหมวยทำหน้าที่ประจำอยู่จุดนี้นะครับสำหรับท่านใดสนใจสินค้าของฝากน้องหมวยนะครับให้กำลังใจผมเอ้ยเสื้อน้ำนอกมีเสื้อเด็กด้วยนะครับนี่เสื้อที่จอนนี่ใส่ นี
ของเด็ก 250ของผู้ใหญ่300ค่ะอันนี้ก็สิเป็นไล่ไม่ล่าสุดจ้า
่ บัวแม่ไล่รุ่นแรกไล่รุ่นแรก
โอ้รุ่นแรกรุ่นแรก
โอ้พนักงานขายพิษขายพิษ ดีไล่ไม่ล่าสุด
ล่าสุดไล่ไม่เสีย500จ้ามีเบอร์ L เบอร์ XL
หนารักเลยไอ้มวยหนารักเลย
เบอร์ M จ้า
สมกับกูเลี้ยงมาสมกับกูให้โอกาสจากคนที่อยู่ในนรกดึงขึ้นสวรรค์ขันเธอหายดีลาเลิกจากยาได้บอกเลยผู้หญิงคนนี้250,000กินยังอยู่กับแม่ยาว
อยู่กินกับแม่ยา
อยู่กับแม่ยาว250,000อยู่โอ้ขอบคุณหลายนะแม่เด้อพุ่นนักท่องเที่ยวเพิ่นว่า
น่ารักน่ารักเลยว่าม่วนม่วน
ขอบคุณ บอกม่วนแม่บอกม่วน
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่บ้านไหนจ้ะ
อยู่อุดร
หนูอยู่อุดรจ้า
แม่หูอยู่ว่าประวัติเธอเป็นไผหูบ่เนี่ย
โอ้โหเดี๋ยว
เอาว่าเรื่องว่าแม่มันว่าไงวะ
โอ้ย นางงามขี่ยาแม่ติดยาเสพติดมาบำบัดน้ำเพิ่นหัวแต่ได้2 เดือนไม่ได้มาเฮ็ดงานแม่เอ้ย
เพิ่นบ่จักบ่
เพิ่นบ่จับหนูก็ย่านเพิ่นเป็นตำรวจที่แรกหนูก็หนีไปแล้ว
นางงามขี่ยาครับสูบมาจนเป็นบ้าจนหลอนแม่เอามาถิ่มไว้อยู่พิบูล
ผู้บักงามนึงก็ไป
จ้า
ผมเลี้ยงไว้เลยนี่ผมเลี้ยงไว้จังว่ามันได้
หากินมา
กิน
เลี้ยงไว้มันหาย
กินแม่
ไอ้กระตัดสุดให้มาเป็นพนักงานต้อนรับชีวิตนี่คือชีวิตใหม่ของเธอ
เล่าให้ชีวิตไม่หนู
โอ้ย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 อย่าหนีเลย
จ้า
แม่อยากเห็นคลิปมันบ้าอยู่บ่สิเปิดให้มึง
อย่าเถียง
โอ้ยมันห่องดาแม่มันว่าสั่น ตอนนี้เธอเป็นผู้หูผู้ดี
แม่หนูสาธิตแบบพันหนึ่งตุ้ม
หักหลาย
สมหมวยสีแม่
ผู้บักงามมึงเศร้าเด้อวันนี้เด้อ
ให้บอกแม่คนไหนกำลังใจ
จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่งงานให้พาน้องหลายๆเด้อ
จ้างามงามค่ะ
ถือใจไปเอาเด้อให้เพิ่นหาให้
250,000 อยู่ 250,000อยู่กินก็ไม่ยามันวะ สำหรับผู้ใด ผู้บ่าวเฒ่าผมว่าผู้บ่าวเฒ่าหรือวะเอาแบบเฒ่าวะ
เอาแบบผู้บ่าวเฒ่าแล้วมันจังสำบายค่ะ
ติดต่อมา ได้
ซื้อเพิ่นนั่งหมวยสมบ่
ซื้อหมวยครับแม่สมหมวยสี นางงามขี่ยาครับได้รางวัลนางงามขี่ยานี่ในหม่องบำบัดด้วยนี่
จ้า
คักหลายคัก
เบิร์ดซัวก็อยู่นี่ละแม่ เบิร์ดซัวก็อยู่นี่ละแต่ตอนนี้มันดีแล้วอ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับหมวยเนาะอยากพ่อสมหมวยสีก็ให้เดินทางมาที่แวะจอนนี่ได้เลยมาให้กำลังใจน้องหมวยนะครับมือหนึ่ง FC เพิ่นเลี้ยงกาแฟมือกินมือละ8 แก้วสั่นเขาไปหาลูกพี่ลูกพี่ <laughs> หนูนอนมารับโอ้ยผากมึงไง ผมเป็นอย่างดอก FC มากว่าหมวยลูกละหมวยอยากกินหยังหนูเอากินกาแฟแม่กินกาแฟแม่มือหนึ่งมันซัดไปพ่อเก่าเกี่ยวมันไปบอกลูกพี่ว่าลูกพี่ <laughs> หนูนอนมารับเอาไปยังมึงนอนมารับ FC เลี้ยงกาแฟจะแก้วเก้าแก้วกับมึงมึงก็สิซัวไปแล้วมึงก็ขอบคุณเพิ่นมึงกินแก้วเดียวกับพ่อแล้ว เพิ่นบ่มีปฏิเสธ
หนูก็ซื้อเนาะค่ะเก้าลูกกับฟาดมันเก่าเลยล่ะค่ะ
<laughs> เอาครับสำหรับท่านใดที่รับชมคลิปนี้ ขอให้ท่านร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีโอกาสผ่านมาแวะจอนนี่มาให้กำลังใจผมและน้องหมวย ผมสัญญา หากผมรวยขึ้นกว่านี้อีก ผมจะตอบแทนสังคมให้ดีมากขึ้นกว่านี้อีก ผมไม่ได้รวย แต่ผมก็ยังช่วยเหลือสังคมมามากมาย แต่ให้พี่กำลังใจจากพี่น้องที่อุดหนุนผม เงิน10 บาท20 บาทเงินร้อยผมขายกินผมหากินหา10กินร้อยนี่แหละครับ <coughs> กำลังใจเรานี่แหละครับ ที่ผมไปเห็นในสังคมมันสวยงาม ขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ผ่านมาอุบลราชธานี ผ่านมาแวะจอนนี่พิบูลมังสาหารเข้าเพจแวะจอนนี่ได้เลยครับ
และจอนนี่ มังสาหาร
มี Google Map นะครับ เพจ Facebook แวะจอนนี่ครับ ผมและสมหมวยศรีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับแพนกล้องสวยๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีครับ
ค่ากาแฟมือขี่เด้อลูกเด้อ
อุ้ย อุ้ยมึงเนี่ยมึงกราบงามกราบงามกราบงาม บอกกับแม่นะว่าแม่หนูจะเป็นคนดีเด้อ
แม่ต่อไปหนูจะเป็นคนดีแล้วจ้ะแม่หนู
หนูจะ
เยี่ย
สิสวยวันสวยขึ้นขึ้นหลายกว่านี้ค่ะตอนนี้หนูกำลังบำรุงผิวกำลังขาวขึ้นอยู่
โอ
หนูขอ้ให้มึงเศร้าสูมาได้แม่ก็ดีใจแล้ว
แม่ซัด
โอเคถูก
จ้า
บอกแล้วหนูสัญญาหนูสีเศร้าสูมาแล้ว
ต้อง
จ้าหนูสัญญาจ้าหนูสิเศร้าสูงมานะจ้าหนูสิเศร้าสูงมาหนูสิเป็นคนดีของแผ่นดินจ้า
โอเค
เด้าขอบคุณแม่สามเสือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาลาไปก่อนครับขอบคุณคุณแม่นะขอบคุณนะโอ้ยคนกับมีน้ำใจนี่ละคนอุบลบ้านเฮาสุดยอดดีหลี ไว้ขอบคุณไก่นี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ